ค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้องทาง onsite และออนไลน์นะคะ เสียงกันนะคะ เห็นภาพชัดเจนนะคะ ขออนุญาตเช็คนิดนึงค่ะ เป็นทันตบุคลากรในห้องนี้บ้างคะ ไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่ค่ะพี่สุเมธตั้งสตินิดนึง โอเคค่ะ โอเค ที่เหลือเป็นทันตบุคลากรนะคะ เราจะ feel วันนี้เราจะพูดกันประมาณไหนนะคะ ก่อนอื่นก็วันนี้สี่สาวนะคะ จริงๆมีอีกหนึ่งท่าน เดี๋ยวจะมีพี่หยานะคะ พีระพงศ์ก็จะออนไลน์มา มาแชร์แลกเปลี่ยนในมุมมองของรปชด้วยนะคะ ก่อนที่จะเข้าเข้าเอ่อเรียกว่า ยกเวทีให้กับคนทำงานจริงนะคะ หนูขออนุญาต recap ก่อนว่าเรื่องนี้มันมีที่มาที่ไปอย่างไร และเรากำลังจะไปอย่างไรกันต่อนะคะ หลายท่านอาจจะฟังแล้วในเวทีเมื่อเดือนที่แล้วที่เรามีจัด Service Plan Sharing นะคะ ก็วันนี้เป็นโอกาสที่เราทางกบรสนะคะ ได้ ยกทีมลงมาที่ส่วนภูมิภาคนะคะ ก็อบอุ่นนะคะ มีพี่ๆในพื้นที่ช่วยให้การต้อนรับ ก็ขออนุญาตมาสื่อสารด้วยตัวเองอีกครั้งนะคะ ว่าตอนนี้เรื่องของโรงพยาบาลทันตกรรมไปถึงไหนกันแล้ว ได้ภาพได้ <laughs> วันนี้เรา เรามีอุปสรรคเล็กน้อยนะคะ โรงพยาบาลทันตกรรมเราก็มีอุปสรรคเล็กน้อยแต่เราไปกันต่อได้ค่ะ ก็คือนะคะ จะเล่าให้ฟังว่าที่มาที่ไปเรื่องนี้มันมายังไง และตลอดทางผ่านมาเราผ่านอะไรกันมาแล้วบ้างก่อนที่จะไปต่อนะคะ บางท่านอาจจะไม่รู้เนาะเรื่องนี้เนี่ยมันเริ่มตั้งแต่ปีประมาณปีหกห้านะคะ ตอนนั้นเนี่ยที่มาก็คือมีคณะทำงานวิชาการชุดหนึ่งนะคะ จริงๆผ่านเขาเรียกว่าอนุกรรมาธิการวุฒิสภาก็มีเรื่องของปัญหาการเข้าถึงบริการทันตกรรมที่ยังน้อยอยู่นะคะ ก็เป็นปัญหาถกเถียงกัน แล้วก็มีมีข้อเสนอออกมาชุดหนึ่ง อ่าทีเนี้ยพอพอข้อเสนอเหล่านั้นออกมาเนี่ยคนที่จะนำไปปฏิบัติหรือแก้ไขก็คือส่วนราชการส่วนใหญ่คือพวกเราทุกท่านที่อยู่ในกระทรวงสาธารณสุขนะคะ ในช่วงปีหกหกก็เลยมีเหมือนเป็นข้อมูลสั่งการมาที่กระทรวงสาธารณสุขและท่านปลัดก็สั่งการมาว่าเฮ้ยมันเป็นเรื่องการเข้าถึงบริการทันตกรรมเนี่ยทีมทันตแพทย์จะทำอย่างไรกันดีนะคะ ในช่วงแรกเมื่อเข้าไม่ถึงเราก็ต้องเพิ่มเข้าถึงใช่ไหมคะ ทีนี้การเพิ่มเข้าถึงตอนนั้นมันเรื่องมันเร็ว เราก็อยากแก้ปัญหากันอย่างรวดเร็ว อ่าเราก็อาจจะเอ๊ะคิดว่าเราต้องเพิ่ม unit เพิ่มของเพิ่มนู่นเพิ่มนี่เนาะ ความคิดเราก็กระจัดกระจายเนาะมีการเพิ่มทั้งการตัว infrastructure บางที่เพิ่มได้เพิ่มไม่ได้ก็เป็น message ที่ส่งไปให้ผู้บริหารนะคะท่านรองปลัด ในสมัยนั้นที่ดูแลกบรสนะคะก็เลยให้ นโยบายมาชุดแรกนะคะเป็นหนึ่งทันตแพทย์หนึ่งผู้ช่วยทันตแพทย์แล้วก็หนึ่ง unit ทันตกรรมที่ทุกท่านก็อาจจะไปถึงเป้าหมายนั้นแล้วบ้างบางที่ก็ยังไปไม่ถึงนะคะแต่นอกจากนั้นก็มีภาคส่วนหนึ่งที่พยายามจะขยายการเข้าถึงก็คือพยายามขยายเรื่องปฐมภูมิให้เข้าถึงกันง่ายขึ้นอันนี้ก็เกี่ยวข้องหรือแม้แต่พยายามเปิดคลินิกนอกเวลาเฉพาะทาง เอส เอ็ม ซี คลินิกก็เป็นอีกส่วนหนึ่งแต่ว่าข้อมูลวิธีการของเรามันยังกระจัดกระจายหรือเรียกว่ากระเจิดกระเจิงไปนะคะ มันยังไม่ค่อยเป็น ต่อมาในช่วงช่วงประมาณครึ่งปีหลังปีหกหกเนี่ยก็เริ่มฟอร์มทีมคิดกันให้ขมวดกันให้มากขึ้นว่าเฮ้ยจริงเราจะไปทางไหน ก็เกิดเป็นรูปธรรมมากขึ้นว่ามันไม่ใช่แค่การเพิ่มการเข้าถึงแล้วมันต้องทำตั้งแต่ต้นยันจบเนาะตั้งแต่ประถมยันเชี่ยวชาญอย่าง เดียวกันพยายามเอาทุกเรื่องนี้มาผูกรวมกันเป็นเรื่องเดียวบวกกับแรงผลักดันอย่างแรงกล้าของผู้บริหารนะคะก็ท่านก็สั่งการว่าต้องมีการปรับภารกิจในช่วงนั้นเราก็จะวุ่นวายนะคะว่าในการทำเรื่องขอปรับโครงสร้างนะคะตัวโรงพยาบาลโดยเฉพาะรพสรพทก็มีหลายๆที่นะคะตอนนี้ก็สี่สิบเจ็ดแห่งที่ปรับภารกิจเรื่องของทันตกรรมไปเรียบร้อยแล้วแล้วก็จะทยอยปรับนะคะนี่ก็เป็นช่วงแรกในในปีหกหกที่เราผ่านกันมา พอปีหกเจ็ดจ้ะ ต้นปีงบประมาณเลยเนาะช่วงไตรมาสที่หนึ่งค่ะหลังจากมีอ่าอกพอนุมัติปรับภารกิจแล้วทีนี้ท่านปลัดก็มีไม้ที่สองค่ะสั่งมาว่า ปรับภารกิจแล้วมันก็ต้องมีการเปลี่ยนจะเปลี่ยนยังไงถ้าเราไม่มีผู้นำ ที่มีความคิดใหม่ๆที่จะจัดการที่เดิมๆใช่ไหมคะซึ่งหนึ่ง ส่วนหนึ่งก็คืออยู่บนเวทีนี้และกำลังจะแชร์นะคะนี่คือส่วนที่เราผ่าน ในในปีหกเจ็ดที่ผ่านมาหลังจากคำสั่งการเรื่องอบรมผู้นำทันตกรรมเกิดขึ้นเนี่ยเราก็ใช้เวลาประมาณสามเดือน สามสี่ เดือนที่สุมหัวระดมความคิดทันตแพทย์ที่เก่งและมีประสบการณ์จากทั่วสารทิศนะคะมาช่วยกันคิดว่าเฮ้ยตกลงเราจะไปทางไหนกันแน่นะคะแล้วก็มีวันนี้จะเอาข้อเสนอนั้นมาแชร์ให้ทุกท่านได้ฟังกันนะคะแล้วก็ไตรมาสสุดท้ายของปีนี้เราก็เริ่ม เรียกว่าติดตามว่ามีปัญหายังไงไหมทำได้จริงไหมนะคะเมื่อสัปดาห์ที่แล้วตัวหนูก็ได้ไปเยี่ยมที่สุพรรณบุรีมาหนึ่งในที่มาอบรมกับเรานะคะแล้วก็มี ท่านผู้ทรงที่ว่าวันซึ่งเป็นอาจารย์ที่ปรึกษาของนักเรียนเนี่ยได้ไปเยี่ยมด้วย อาจจะเป็นเดี๋ยวอาจจะเป็นโจทย์อีกโจทย์หนึ่งเนาะท่านให้คำแนะนำและเป็น challenge ของพวกเราด้วยนะคะเดี๋ยวก็คือท่านบอกว่าท่านอยากเห็นว่าถ้าเดินเข้าไปในจังหวัดเนี้ย ฉันจะรับบริการอะไรที่ไหนได้ มันไม่ใช่ของเราที่เดียวเนาะอันนี้เป็นคำถามที่อาจจะเป็นโจทย์ใหม่ในปีถัดไปนะคะต้องเห็นทั้งจังหวัดค่ะอันนี้คือเป็นภาพ ที่ผ่านมานะคะ แล้วก็ที่ จากโจทย์เนี้ยที่เราสุมหัวกันห้าสิบเอ็ดท่านเนาะ ระดมสมองก็ตอนที่ได้ระดมสมองกันเนี่ยท่านปลัดให้โจทย์ที่กว้างและยากมากนะคะท่านแค่บอกว่าอยากเห็นผลลัพธ์คือเพิ่มการเข้าถึงลดการรอคอยและก็อยากเห็นเครือข่ายของพวกเรานะคะ อพอมาแบบนี้เนี่ยท่านมีอีกสี่อันย่อยๆก็คือจะทำอย่างไรที่จะใช้นวัตกรรมในการแก้ปัญหาเหล่านี้ อันที่สองคือจะต้องการระบบการเงินการคลังที่จะสนับสนุนระบบการแก้แบบนี้แบบไหนที่จะอยู่รอด ยั่งยืนอันที่สามแล้วเราต้องการคนแค่ไหนมากน้อยแค่ไหนที่จะไปต่อแบบนี้ได้นะคะและอันสุดท้ายก็คือแล้วต้องการยูนิตต้องการตึกแค่ไหน แล้วเมื่อไหร่จะคืนทุน ไม่ใช่เอาแค่ไหนนะถามด้วยว่าเอาให้คืนทุนด้วย นี่คือเป็นโจทย์ที่ โจทย์สั้นๆ แต่ยากมากนะคะ พอตอนที่โจทย์มาเนี่ยก็ทุกคนก็ต้องมาช่วยกันคิดว่าอะไรคือสาเหตุของปัญหาเนาะสาเหตุที่อยากให้ทุกคนอาจจะต้องมาถอยมาคิดนิดนึงนะคะ ตอนแรกเรามันไม่ใช่เรื่องการเข้าถึง น้อยแล้วเนี่ยมันมีสาเหตุหลักๆอยู่ สองสาม อย่างเนาะการที่เรามีคิวรอคอยเนี่ยอันนี้เป็นการศึกษาชิ้นหนึ่งนะคะ ก็ช่วยเป็นต้นตอในการคิดต่อนะคะ ก็คือในโรงพยาบาลขนาดใหญ่โรงพยาบาลศูนย์โรงพยาบาลทั่วไปเนี่ยเราจะเห็นคิวรอคอยโดยเฉพาะงานเฉพาะทางเยอะมากนะคะ แต่ถ้าเราจะไปแก้แค่ขยายการเข้าถึงอันนั้นเนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้การแก้ที่ต้นตอ เพราะว่าเราอาจจะต้องดูว่าพื้นที่ของอำเภอเมืองหรือเมืองหรือในโรงพยาบาลใหญ่ๆเนี่ยพื้นที่รับผิดชอบเนี่ยงานปฐมภูมิเราทำได้ดีพอหรือยังที่จะสกัดกั้นโรคไม่ให้ไปลุกลามไปถึงงานเฉพาะทางนี่ส่วนที่หนึ่ง ปัญหาส่วนที่สองคือในโรงพยาบาลรพชของเราซึ่งมีพัฒนาการมานานเนี่ยก็มีขีดจำกัดในการดูแลผู้ป่วยเฉพาะทาง นะคะอาจจะด้วย concept ในการพัฒนาของโรงพยาบาลกระทรวงสาธารณสุข ผ่านมาก็ส่วนหนึ่งนะคะทั้งทั้งที่เราสามารถลงทุนเรื่องของการงานเฉพาะทางที่ไม่ได้ยุ่งยากซับซ้อนกันจนเกินไปในรพชได้นะคะส่วนนี้เนี่ยก็เลยเป็นไอเดียอีกหนึ่งว่าถ้าเราทำให้รพชมีศักยภาพได้เยอะมากขึ้นเนี่ยและสามารถ contain เนาะคนไข้ที่อยู่ในพื้นที่รับผิดชอบตัวเองได้ดีขึ้น ก็จะช่วยรพสได้ดีขึ้นค่ะส่วนสุดท้ายค่ะคล้ายๆกับ ดี เอ็ม Remission ก็คือเราจะทำอย่างไรให้งาน prevention ที่เราดูเหมือนเราทำได้เยอะ แต่ดูเหมือนเรายังทำไม่ได้ ทำให้มันได้ประสิทธิภาพสักทีนะคะนี่ก็เป็นสามโจทย์หลักๆที่ ที่โรงพยาบาลทันตกรรมกำลังจะต้องเป็นจุดที่เป็นแก้ สุดท้ายก็คือ concept เนี้ยทั้งหมดก็สกัดมาแล้วว่าเราอยากเห็นภาพในโรงพยาบาลทันตกรรมตามนโยบายเนี้ยไม่ใช่โรงพยาบาลใดโรงพยาบาลหนึ่งแต่มันคือระบบที่เชื่อมในภาพทั้งจังหวัดนะคะเชื่อมตั้งแต่ปฐมภูมิไปจนถึงศูนย์เชี่ยวชาญ ในรูปนะคะจะเป็นรูปสามเหลี่ยมแล้วจะมีแท่งอยู่ห้าแท่งนะคะ ทั้งทีมก็คิดว่าเรามันต้องมีเขาเรียก standard ของ service นะคะเรียกว่า dental standard เราคิดว่ามันต้องมีห้าระดับ ดี เอส หนึ่ง หนึ่ง plus สอง สาม และสาม plus แต่ละระดับเนี่ยต้องเติมเต็มตั้งแต่ฐานรากคืองานปฐมภูมิที่ไม่ใช่แค่ prevention แต่มันคือการขยายฐานรากให้สามารถ จัดบริการงานพื้นฐานง่ายๆหรืองานเฉพาะทางที่ไม่ยุ่งยากซับซ้อนจนเกินไปเพื่อจะ contain คนไข้ให้จบในพื้นที่ตัวเอง ทุกกลุ่มไม่ว่าจะเป็นคนที่ดูแลตัวเองได้หรือผู้ที่ต้องการการดูแลเป็นพิเศษนี่คือ concept หลักนะคะว่า ดี เอส หนึ่ง เนี่ยต้องเต็มต้องเป็นศักยภาพที่ทุกโรงพยาบาลทุกระดับต้องเติมให้เต็มส่วนโรงพยาบาลไหนเต็ม ดี เอส หนึ่ง ไปแล้วเนี่ยจะค่อยๆไต่ไปตามความสามารถที่มีเนี่ยไปได้ นะคะ แล้วก็ในที่นี้เป็นทันตบุคลากรทั้งหมดนะคะ ทั้งหมด กรรมเราไม่ได้เป็นนโยบาย top down ขอสื่อสารชัดๆอีกครั้งนะคะท่านปลัดจะพูดเสมอนโยบายนี้เนี่ย สอนให้เราคิดให้เราหาทางแก้ไขด้วยเราเอง และมีช่องทางให้เราไปแสวงหาทรัพยากรซึ่งมีอยู่แล้ว ในที่ต่างๆอยู่ที่เราจะใช้ ศักยภาพของเราในการไปแสวงหาทรัพยากรเหล่านั้นได้อย่างไรนะคะ ดังนั้นคงไม่มีการ top มาสักพันล้านอะไรเงี้ยคงให้ทันตกรรมก็อย่าอย่าหวังตรงนั้นนะคะ ดังนั้นเนี่ยส่วนสำคัญก็คือเราจะทำยังไงให้คนในพื้นที่ซึ่งเป็นคนทำจริงเนี่ยเห็นภาพตรงกันนะคะ นี่ก็เป็นสไลด์ที่ทุกคนน่าจะเห็นบ่อยๆนะคะ ก็สั้นๆคือปีหน้าปีหกแปดเนี่ยอย่างน้อยเราคาดหวังนะคะในภาพของ กรรมการ service plan ก็คาดหวังว่าจะเห็นทุกโรงพยาบาลศูนย์โรงพยาบาลทั่วไปที่ปรับภารกิจได้ ปรับทั้งหมดนะคะ แล้วก็หลังจากปรับแล้วแค่ปรับยังไม่จบ พี่มุกพี่มุกถอนหายใจ ปรับมันเป็นแค่จุดเริ่มต้น จะก้าวต่อยังไงเดี๋ยวฟังสามคนนี้นะคะ แล้วก็เข็มมุ่งปีนะคะอยากเห็นค่ะ ดี เอส สาม plus นะคะระดับสูงสุดทุกเขตค่ะเขตละหนึ่งแห่งนะคะแล้วก็ ดี เอส หนึ่งอย่างที่บอกอยากอยากเห็นจริงๆอยากเห็นทุกแห่งนะคะ แต่แต่ทุกท่านก็เริ่มกังวลจะไปไม่ถึงก็ตั้งเป้าแค่สักหนึ่งในสี่ของจังหวัดเรา ดี เอส หนึ่งเต็มศักยภาพนะคะแล้วก็ทั้งหมดเนี่ยจะทำให้ระยะเวลารอคอยงานอุดฟันไม่เกินหนึ่งเดือนน่าจะจริงๆน่าจะได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำนะคะแล้วก็ประชาชนจะเข้าถึงบริการได้ยี่สิบห้าล้านคนค่ะ ก็ในส่วนที่หนึ่งขออนุญาตจบเท่านี้นะคะ